สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่าน มากินน้ำกันมากินน้ำกันโอ้ วันนี้ CBD Cafe CBD Cafe เปิดแล้วนะคะ CBD Cafe เปิดแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ แอปเปิลปั่น อันนี้บลูเบอรี่ปั่นอันนี้สตรอเบอรี่ปั่นอันนี้น้ำมะม่วงน้ำดอกไม้ทองปั่นอันนี้เมลอนปั่นอันนี้ชาเขียวปั่นนะ ชาเขียวปั่นอันนี้ เขาบอกกูแล้วกูลืม แอปเปิลเขียวปั่นไม่รู้นะเขาบอกกูแล้วกูลืมนะเดี๋ยวชาเขียวสีน่ากินใช่ไหมเดี๋ยวลองกินชาเขียวเนี่ย CBD Cafe CBD Cafe CBD Cafe นะคะ CBD Cafe อยู่ที่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2นะคะอยู่ที่บ้านเลขที่ 120/112 ค่ะ CBD Cafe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  ค่ะ CBD Cafe นะคะทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2เยื้องตรงข้าม กสิกรไทยบ้านเลขที่ 120/112 เปิด 10 โมงถึง 6 โมงเย็นเสาร์อาทิตย์นี้นะคะมากินได้เลยค่ะนี่แก้วละ90ไม่ขายนะคะดูขนาดแก้วก่อนว่ายักษ์ใหญ่ขนาดไหนนี่ที่จู้นี่แก้วยักษ์ขายแค่40 บาท40 บาทยกเว้นน้ำทุเรียนปั่นน้ำทุเรียนปั่น90นะคะยกเว้นน้ำทุเรียนปั่นกับน้ำทุเรียนปั่น90 บาทค่ะ นะคะมันน้ำทุเรียนปั่น90แต่พวกนี้40 บาทหมดเลยอันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ทองที่ซ้ออ้ำเอามาจากบางค้ามาให้แม่นะคะลูกหนึ่งตั้ง50 บาทนะคะลูกหนึ่ง50 บาท CBD Cafe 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 นะคะ เปิดแล้วค่ะ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะเดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ นี่ค่ะ คืออันเนี้ยน่ากินชาเขียวอันเนี้ยน่ากิน อร่อยชิบหาย นี่ CBD ชาเขียว CBD กินที โอ้โหหวานหอมอร่อย อร่อยมากชาเขียวอร่อยมากเนี่ยสีน่ากินด้วย CBD กินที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  CBD ชาเขียว CBD ชาเขียวนะคะ เนี่ยแก้วยักษ์เลยดูหน้าแม่สิ ดูสิ แก้วยักษ์เลยเนี่ยอร่อยมากมากินได้เลย90 บาทไม่ขายขายแค่40ฉลองเปิดร้านใหม่โปรโมชั่นฉลองเปิดร้านใหม่โปรโมชั่นฉลองเปิดร้านใหม่อ่ะอันนี้ CBD Rose Tea CBD Rose Tea หวานหอมอร่อยมากหวานหอมอร่อยมาก CBD โรตี CBD โรตี CBD โรตี อันนี้ค่ะอันนี้มะม่วง น้ำดอกไม้ทอง อร่อยมากโอ้หวานหอมอร่อยมาก อร่อยมาก หวานหอมอร่อยมากหวานหอมอร่อยมากนะคะมาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ CBD Cafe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  อยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2เยื้องตรงข้ามกสิกรไทยย่อยใบหยกนะคะ เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะแก้วละ90 บาทไม่ขายฉลองเปิดร้านใหม่ขายแค่40 บาทมี200 กว่าเมนูนะคะ CBD Green Tea CBD Coffee CBD Coffee CBD Thai Tea CBD โกโก้ CBD Rose Tea CBD Butterfly Peach Tea CBD Berry CBD Strawberry นะคะมีตั้ง200 กว่าเมนูมาได้เลยค่ะ